เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมเกมเจ็ดบาปกันอีกเช่นเคย มา เนื่องจากวันนี้ผมจะมารีวิวน้อง อีเลเว่นของเรานั่นเอง น้อง อีเลเว่นของเรานี่หลังจากที่ผมไปลองทดลองเล่นมาดูสักพักหนึ่ง โคตรแรง แรงมาก แรงที่สุดใน สี่ ตัวที่อัปเดตมาเลยใน Stranger Things อ่ะ โคตรดี ที่จริงๆ ซึ่ง skill ของน้องนะไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ มา เนี่ย skill ของน้องของเราก็ skill แรกเลย Psychokinesis สร้าง damage เก้าร้อยเก้าสิบอ่ะ โคตรแรงอ่ะ แล้วมันกระหน่ำด้วย กระหน่ำคือสร้าง damage เพิ่มอ่ะ เมื่อมีอัตราทนทานชิบหายอ่ะ ยิ่งเยอะยิ่งแรงอ่ะ โอ้ อันเนี้ย ค่าที่สอง Psycho Wave เหมือนเป็นแบบท่าคล้ายๆโจมตีหมู่ แรงมาก แล้วก็ damage ที่สร้างลบ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อสู้ในสนามลบหนึ่งคน ก็คือยิ่งมีน้อยยิ่งยิ่งแรงแต่ที่ยิ่งเยอะมันยิ่งเบาอ่ะ ก็เนาะ มันจะแบบไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ท่านี้ ส่วน ulti น้องก็เป็นการโจมตีเดี่ยวนะ สร้าง damage ห้าร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต คล้ายๆกับเอ่อทามิเอลมั้ง ใช่ๆ ที่แบบใช้ ulti ปุ๊บแล้วเลือดเด้งขึ้นมา ส่วน passive น้องนะก็คือเพิ่ม damage อัศวินแก่ศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดพลังชีวิตที่เหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ใช้ skill ก็คือถ้าเราใช้ skill ใช่ไหม เราก็สามารถสร้าง damage ให้ศัตรูได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ น่าจะเข้าใจแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูทีมกันเลยดีกว่า นี่แหละทีมผมที่คิดว่าน่าจะดีนะ น่าจะดี เพราะว่าไม่มีโกเทอร์เขียวจริงๆอ่ะ อยากได้มากแต่ก็ไม่มีตัดพอมาหลายครั้งแล้วนะ ก็ตัวแรกมีอีเลเว่นอยู่แล้ว เพราะเราจะรีวิว ส่วนที่สองก็มีโกเทอร์เพื่อมา up rank ส่วนที่สามก็คือไดเน่ดีเน่เพื่อมา taunt เพราะว่าเราไม่มีตัวยืนด้วย ส่วนท่าที่ตัวที่สี่ support ก็คือเมอร์ลินเพื่อมาเพิ่มเกรดอันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าจะตัวอะไรมาเนาะ ก็เดี๋ยวอาหารเราจะกินเป็น เราอยากเริ่มก่อนอ่ะ เพิ่มพลังต่อสู้แล้วกัน เราอยากเริ่มก่อนนะเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมดีกว่า ไป มา เจอทีมป่าวะ ป่าทั้งทีมเลยเนี่ย เราไม่รีบเนาะ เรา เราไม่รีบ เราค่อยๆเป็นค่อยๆไป เอ่อ ตีอลิสแล้วกัน ถอนก่อน แล้วก็ ถีบหน้ายู่ Heavy Metal Rider Kick ป้อง สองหมื่นสี่นะจ๊ะ เอาไง ทอนด้วยใบไม่ได้ปะใบได้นี่หว่า ก็แตกแล้วเนี่ยอย่าแตกนะ เฮ้ย เอาไงเอาไง โอ้ แวบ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  แวบแวบ แรงนะ มอเตอร์แรงจังอะ แรงจังเลยอ่ะ อ่ะอันตีอัดหน้าไรเดอร์คลิกไปก่อนเออ มอเตอร์เอาให้แตกละเออ ลูกเตะลงทัน ไรเดอร์คิกโอ้โหไม่ตายเหลืออีกจึงหนึ่งไว้ทำไมอะครับ อีกนิดเดียวเอง อีกจึงหนึ่งจะเหลือไว้ทำไมวะเนี่ย
諦めるのはまだ早いです。
อ๋ออย่านะ เออ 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 อืม หรือว่า อ่าเราจะ อืมเอาไงดีวะเพิ่มแรงให้อีเลเว่นอ่ะเพิ่มแรงให้อีเลเว่นเนาะ แล้วก็ตีหมู่ไป บอกว่าจะตายปะวะไม่ตายอ่ะมันไม่น่าตายอ่ะไม่น่าจะ
バカじゃない。
อ่ะสิบเปอร์เซ็นต์ โป้งอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ขั้นสอง โอ้โห แม่เจ้า เฮ้ยขั้นสองนะเนี่ยแต่ฝ่ายตรงข้ามน่าจะไม่มีของเพราะว่าพลังโจมตีแค่แสนหกเองอะ เฮ้ย แต่ทีมพี่แกเขาแน่นมากเลยนะ ว้าเลยว้าเลย อ่ะ ทีมพี่แกเขาแน่นมากเลยนะ วาเลโอซาซาเซ ไม่เล่นหรอกเว้ย เฮ้ย การ์ดป่าเยอะจัง อย่าเยอะครับอย่าเยอะไม่เล่นหรอก เออ อ่ะ แล้วก็ไต่ยอดหน้าไปแล้วกัน อติ ตายซะ โป้ง แล้วก็ทอนไปหนึ่งที แล้วก็เตะนายุ เออสามหมื่นหก อลิซาเบธตีทีเดียวก็ตายแล้วมั้งเนี่ย ไม่ใช่อลิซาเบธอีเลเว่นโอ้โหลืมชื่อ ลืมชื่อตลอดแหละ ทำไมชอบลืมชื่ออีเลเว่นล่ะครับ เออเออ คิดว่าจะสู้ผมได้เหรอครับดูดูนะลองลองขั้นหนึ่ง โอ้โอ้ ลองขั้นหนึ่งดูดิ เป็นไง ไซโคคิเนซิส โป้งหกหมื่น แรงเกิน เออเป็นไงล่ะ มาโอ้โหป่าไฟแล้วว่ะ เอ้ยหมื่นหกแสนหก อืมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้ต้องลอง อย่างนี้ต้องลอง เออเอาตัวบางๆแล้วกัน ดูนะ ดูซิคันสามสองท่าแรงขนาดไหนดู ใส่โคคิเดซิ เออขักฮอแสนสอง ไซโคเวฟ เอ้ยแสนสี่ เป็นไงล่ะ โดนทีเดียวน่องอ่ะม่องอ่ะ การ์ดขึ้นมือมากบอกตรง เอ้ย อืมเฮลิโวโดล่ะ เออ ทำไมพี่แกเขาต้องเล็งต้องเล็งเหรอครับต้องเล็งอาไดเน่เราครับเพราะว่าจอนทอนใช่ไหมป๋าไม่ต้องเล่นเถอะเอาจริง ไซโคเวฟเออ ไม่ต้องเล่นป๋าจะไม่ตาย เออซื้อจิต เออเก้าหมื่นสามโคตรเบาโจมตีธรรมดายังแรงสักกว่า เอาไงเอาไงโอ้ยการ์ด ขึ้นทีเดียวก็ไม่ขึ้นอีกเลยเนาะ เฮ้ย พี่แกเขาเร่งเกตว่ะ พี่แกเขาเร่งเกตอะครับ โอ้ยเอออุ้ย ท่าบ้าท่าบอเลยว่าแรงชิบหาย เออเลงอลิสไหม อืม ตายปะวะ ขอให้ตาย ขอให้ตาย เอ้ยไม่ตายเว้ย เออโอ้โหอีกจึงนึงจะเหลือไว้ทำไม อีกนิดเดียวจะเหลือไว้ทำไมอ่ะอันติเบาๆอันติเบาๆ ขอร้องอันติเบาๆ เบาๆ วันนี้ถ้าปั่นแน่เลยอ่ะ โอ้ไม่นะ ใจเย็น โอ้เฮวาโลโลล่ะ อย่านะ อ้าโอ้ย อย่ามีท่าอย่ามีท่าโอ้ยสุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย อ่ะ ขอให้ตาย เออ ตายทีเถอะ โอ้ยไม่ตายเว้ย ไซโคคิเนซิส เออสามหมื่นหนึ่ง ไปคุยกับลากม่วงนู่น โอ้โหเดี๋ยวนะมันมีรถเกตถ้ามันมีรถเกตนะผมเจ็บปะเนี่ย อ้าโอ้โหอดทนอะไรกันนี่ ขึ้นอดทนวะ ชอบจากอะไรคำว่าอดทนเนี่ยแต่ไม่ให้แต่ไม่ชอบให้ทีมอื่นมันขึ้นอ่ะ โอ้ย โอเค ก็ลาก่อยเด้อ บ๊ายบายอ่าโอ้โห เอ้ยเจอทีมนี้ว่ะ น่าจะสู้ไหวนะเนี่ย ตาเรียว ตาเรียวครับ ไม่อยากเล่นเดี๋ยวคุณอ่ะคุณอ่ะไปก่อนเลย ไปเลยไปไหนก็ไปซาเรียว ต้องตายแล้วแหละไซโคคิเนซิส เออเอาอีกไม่ตายไม่คิด ไซโคเวฟ เออ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ว ตัวอะไร อุ้ย ทำยังไงยังไงบ้านหนาวนวลน้อง เอ้ยแรงอะเนี่ย ไปด้วย จะทำอย่างนี้กับผมจริงเหรอครับ ทำอย่างนี้เหรอครับ อืมแรงเกตให้ดีเอ็นเอแล้วก็เตะหน้าแล้วก็ทอน เตะหน้ายู่ ไปเทช็อกเออไม่เจ็บไม่แตกได้อย่างไร เอาจริงไม่ได้เห็นคิงฟ้ามานานเหมือนกันนะ ไว้อาจจะชนะนะเนี่ย อย่าฮิวขึ้นมานะพี่ฮิวอ่ะ มันฮิวอ่ะ กล้าฮิวเหรอ เฮ้ย อดทนนะเฮ้ย ขึ้นอดทนนะเฮ้ยยอมแพ้ไปเฮ้ย อยากโดนดีใช่ไหม อยากโดนดีใช่ปะ ธนูแทกแสลง เดินขั้นเดินขั้นแล้วก็ใส่โคเวฟเออสองแสนสี่อะครับ เจ็บปะล่ะ เจ็บปะล่ะขอตีปิดฉากหน่อยละกัน มา เฮ้ย บอทปะวะ บอทแน่เลย เพราะอยู่แรงต่ำเนาะ ไป เอา อ่า มา ไซโคเพเซอร์ เออ ไม้อยู่ไหนกัน อืมสายสองโคตรแรงอะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวน้องอีเลเว่นของเรานะฮะ เอาจริงๆน้องโคตรแรงอะแรงแบบโคตรแรง ถ้ามันมีแบบตัวปั๊ม damage แบบจ๋าๆแบบ ถ้าเอา อาร์เธอร์มาบวกน่าจะแรงกว่านี้ปะ ไม่รู้แต่น้องเน้นคีนะ ผมใส่ของเน้นคีให้น้อง ก็นั่นแหละ ก็เอาเป็นว่าผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าหรือต่อไปว่าจะรีวิวตัวอะไรเนาะโอเค ตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ สวัสดีครับ